สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Revit Small BIM นะครับ ในวันนี้ครับ Revit Small BIM มีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Revit ออกแบบงานสถาปัตยกรรมนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับ เราจะมาทำการออกแบบ Pavillion กันนะครับ โดยใช้ท่อเหล็กจาก PACIFIC PIPE นั่นเองนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ Pavillion Idea Design นะครับ เราจะมาพูดถึงแนวคิดในการออกแบบ และก็ตัวอย่าง reference ของ Pavillion ที่ใช้ในการเวิร์กช็อปครั้งนี้ครับ Pavillion นี้มีชื่อว่า Serpentine Pavilion 2017 ครับ อยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเอง จะมีลักษณะที่โดดเด่นออกมาเลยนะครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็นเสาตัวนี้นะครับ เสาตัวนี้เนี่ยจะเป็นท่อเหล็กทั้งหมดนะครับ ถักขึ้นไปเพื่อรองรับส่วนที่เป็นหลังคา ในการค้นหา BIM Object นะครับ เราสามารถค้นหา keyword ได้ทั้งชื่อแบรนด์นะครับ หรือค้นหาได้แม้กระทั่ง keyword ที่เป็นหมวดของผลิตภัณฑ์นะครับ ในที่นี้ผมจะค้นหาเป็นคำว่าท่อเหล็กนะครับ แล้วก็กดค้นหาเข้าไป ตัว PACIFIC PIPE นะครับ ก็เป็นงานท่อเหล็กที่รองรับกับงานหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานระบบ งานก่อสร้าง มีท่อหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้ ผมก็จะเลือกมาสัก 1 ตัวนะครับ เอาเป็นตัวท่อเหล็กกลมแล้วกันนะครับ เลือกใช้ตัวนี้ครับ PACIFIC PIPE Carbon Black Steel Round Pipe นะครับ เป็นท่อเหล็กโปรไฟล์แบบกลมนั่นเองนะครับ เราก็จะกดดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Revit ออกมา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ในเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว ผมก็สามารถคลิก แล้วก็กด Upgrade Model เมื่อเราเปิด Family ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับตัว Family ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองโหลดเข้าไปใช้ในตัวโปรเจกต์ของเราเลยนะครับ โดยการคลิกที่ Load into Project นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้มีหลากหลายสเปคให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จครับ เราก็คลิกลากเส้นได้เลยนะครับ ผมกำหนดความยาว 1 เมตร เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็การนำมาใช้ในโปรเจกต์โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูใน part ที่ 3 กันต่อเลยนะครับสำหรับการ Modeling แล้วก็ถอดปริมาณวัตถุครับผม สำหรับการเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราอยากจะเน้นไปที่ไอเดียสำหรับการเลือกใช้คำสั่งเพื่อมาออกแบบอาคารนะครับ คลิกตรงนี้ครับไฟล์แล้วก็ชี้ออกมาครับ New เลือก Conceptual Mass นั่นเองนะครับ คลิกที่ Metric Mass นะครับ แล้วก็กด Open ขึ้นมาเลยครับผม เราก็จะมองเห็นหน้าจอเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เสาที่เราจะสร้างครับ ผมก็จะสร้างเพียงแค่ 1 ชุดเป็น prototype นะครับ แล้วก็ทำการ copy ไปเรื่อยๆ เราก็คลิกที่คำสั่ง beam แล้วก็ 2D snapping pick line นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลย ทีละเส้นครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ copy โครงสร้างเสาของเราเนี่ยให้ล้อมรอบตัวพื้นตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องการออกแบบโครงสร้างที่ต้องรับน้ำหนักจากเหล็กเยอะนะครับ หรือว่าการเลือกสเปคท่อที่เหมาะสมในตัวงานนะครับ ไปจนถึงความท้าทายในการผลิตสินค้านะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอาคารที่มีฟอร์มเฉพาะตัวนะครับ ทาง PACIFIC PIPE เนี่ยเขาก็มีบริการ Steel Service Solution นะครับ ที่มีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน รวมถึงบริการแปรรูปเหล็กเพื่อตอบรับกับงานออกแบบที่หลากหลายตรงนี้ได้นะครับ แน่นอนครับว่าจะช่วยให้เหล่าสถาปนิกผู้ออกแบบทุกท่านนะครับ ได้ตรงตามความต้องการและก็จินตนาการมากยิ่งขึ้น ไอเดียที่ได้จากการเวิร์กช็อปในวันนี้นะครับ ทุกท่านสามารถนำไป apply ใช้กับงานออกแบบได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับ โครงบังแดด ที่พักอาศัยอะไรต่างๆ สุดท้ายนี้ครับ Revit Small BIM อยากจะแนะนำท่อเหล็ก PACIFIC PIPE ครับ เป็นท่อเหล็กที่ได้คุณภาพ พร้อมบริการที่ช่วยลดความยากในการทำงานให้กับสถาปนิกครับ โดยแนวคิดมาตรฐานเชี่ยวชาญ บริการเป็นมิตรทำให้ PACIFIC PIPE เนี่ยได้รับการยอมรับจากผู้ผลิตและก็ธุรกิจจำนวนมากเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ PACIFIC PIPE ครับ เจอกันในคอนเทนต์ต่อไปครับ สวัสดีครับ